วันนี้เราจะมาแกะลูกที่สองพี่น้องมาปอกทุเรียนลูกที่สอง ลูกนี้จะมีอยู่สี่โลพี่น้อง พ่อใหญ่กำลังแกะอยู่ กินลูก กินลูกว่านี่ฮักกะสิเบิดฮักกะเบิด แกะต่อ รอลุ้นว่ามันสิได้ส่ำใดล่ะ ฟ้าออกมาแล้วผู้หนึ่งพี่น้อง ผู้ใหญ่บ่แม่นผู้บ่แม่นผู้ใหญ่เนาะตัวนี้ผู้ใหญ่สุดเลยตัวนี้ ตัวนี้ผู้ใหญ่สุดเลย ว้าว ออกมาแล้ว ผู้ใหญ่แห้งพี่น้อง
โอ้เปลือกบางนี่นะ
ผู้ใหญ่แห้ง ว้าว อันนี้ก็ใหญ่คือกันนะพี่น้อง ย่าได้ผู้หนึ่งแล้วผู้หนึ่งแล้ว ฟ้าผู้ใหญ่พี่น้องฟ้าผู้ใหญ่ ผู้นี้ใหญ่แห้ง
เปลือกหนาบ่
ว้าวได้แล้วได้แล้วผู้ใหญ่
เปลือกหนาบ่
ผู้ใหญ่กว่าหมู่
โอ้เปลือกหนาเลย
โอ้ แสะเลยเนาะ
เปลือกหนา
โอ้ผู้ใหญ่เปลือกหนาอยู่เนาะ เอาจะคือสิเอาแพร่จับบ่นะโอ้
โอ้เปลือกหนา
ลืมข้าวแล้วบัดนี้ ผู้ใหญ่ที่สุดเลยนี่ เปลือกมันอย่างหนาอยู่
เปลือกหนา อืม สิ่งนี้จ้ะ
แกะหยากินได้เนาะ ผู้ใหญ่พี่น้องผู้ใหญ่โอ้
ในเปลือกสูนี่บ่ว่าซะ
เออ ฮักก็ได้สองผู้พี่น้องฮักก็ได้สองผู้
ตัวนี้ในเปลือก ตัวนี้
ตัวนี้ก็ใหญ่เนาะอันนี้คู่ที่สามคู่ที่สามเด้อพี่น้อง
อืม โอ้
เบิ่งว่าผู้ใหญ่เต็มกำเลย
คุณน่ะ ตัวใหญ่กว่าหมู่นะ
ฮักก็ได้สามผู้พี่น้อง หอมหอมไอ้ดีหรอนะหอมค่ะหอมแหน่บ่บ่ติดต่อกัน ว้ายอันนี้คู่ที่สี่พี่น้องคู่ที่สี่ คู่ที่สี่เนาะ คนแก่ก็แก่ไปนำกินไปนำ <laughs> สุดยอดแห้งเลย ผู้สุดท้ายแล้วพี่น้องผู้สุดท้ายแล้ว ผู้ที่ห้าผู้ที่ห้า โอ้
อ๋อเสียดายผู้ใหญ่
สุดท้ายแล้วเอาออกมาไว้ไหนกว่า อืม
อืม
สุดท้ายแล้วพี่น้อง อืมเปลือกมันได้ซ้ำนี่
บอกว่ามันโลนึง
ผู้มันได้ซ้ำนี่ หาผู้พี่น้อง เบิด